ต่อไปลำดับต่อไปนะคะเราก็อยากจะได้ความคิดเห็นจากน้องๆรุ่นใหม่ไฟแรงในทีมกลุ่มรวมพลังแรงงานสร้างสรรค์เบอร์ 1ค่ะก็ขอเชิญน้องๆเลยนะคะค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆสมาชิกสรส่วนกลางทุกท่านนะครับพวกผมเป็นสมาชิกน้องใหม่ก็จริงนะครับแต่พวกเราเนี่ยแหละครับก็คือพลัง ที่จะพากฟผ.ของเราไปข้างหน้านะครับ ทางเรื่องสวัสดิการเรื่องต่างๆนะครับที่พวกเราขาดหรือว่าไม่ทัดเทียมกับองค์กรอื่นนะครับ วันนี้นะครับ อย่าละเลยกฟผ.ของเรานะครับอย่าละเลยแรงงานตัวน้อยๆของพวกเรานะครับ ใครจะรับรู้ปัญหาของพวกเราเองเท่ากับพวกเราเองครับวันนี้ เบอร์ 1นะครับจะสู้เพื่อทุกคนนะครับ พี่ได้ผมได้เพื่อนทุกคนได้เหมือนกันครับผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อณัชกรถึงสุขนะครับอยู่โรงไฟฟ้าพระนครใต้นะครับเป็นตัวแทนของ Young Generation แล้วกันนะครับ เข้างานมาจะ3 ปีแล้วนะครับตอนเข้างานมาใหม่ๆเนี่ยเพื่อนผมเคยถามว่าพี่ครับค่าไฟของพวกผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างจะได้ไหมครับ ได้คำตอบมาว่าน้องน้องต้องเสียสละนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้อ้าวผมก็แบบว่าอ้าว ทำไมแบบภูมิภาคการไฟฟ้าภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงเขาได้อยู่อย่างเงี้ย แล้วทำไมเราแบบทำไมเราไม่ได้เงี้ยเราส่งกำไรเข้ารัฐนะครับมากกว่าภูมิภาคมากกว่านครหลวงอีกนะครับตรงเนี้ยมันควรจะเจรจากันได้หรือเปล่าว่าเราส่งเงินเข้ามามากกว่าค่าไฟเนี่ยเราต้องได้ทัดเทียมกับเขาสิใช่ไหมครับตรงเนี้ย ผมอ่ะเลยตัดสินใจเนี่ยมาอยู่ในเบอร์ 1นะครับกลุ่มรวมพลังแรงงานสร้างสรรค์ ผมอยากจะมาลงดูปัญหาที่แท้จริงว่ามันไม่ได้เพราะอะไรผมเนี่ยผมมาดูเองเลยเนี่ยผมจะดันเองเลยเรื่องนี้เรื่องค่าไฟเนี่ยครับเลยตัดสินใจมาลงเบอร์ 1นะครับขอโอกาสลองเปลี่ยนดูนะครับ1 ธันวาเข้าคูหากาเบอร์ 1ค่าไฟนะครับมีลุ้นแน่นอนขอบคุณครับ
ความในใจในส่วนของ ยังเจนนะครับ เพื่อนผมก็ได้พูดออกไปแล้ว สุดท้ายในส่วนของกับผมเอง ขอโอกาสให้พวกผมได้ปกป้ององค์กรที่ผมรักด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะนั่นก็เป็นการเปิดใจนะคะจากเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่มารวมกลุ่มในกลุ่มรวมพลังแรงงานสร้างสรรค์เบอร์ 1นะคะ